สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะมาอัปเดตมื้อวานนี่ทีมงานหมอลำใจเกินร้อยบอสบอยนี่ทำการแสดงอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์กาฬสินธุ์แต่ว่ามื้อนี้นี่เป็นมื้อวันหยุดโอ้เช้านี้บอสบอยก็เลยนะครับเดินทาง มาบ้านอยู่ขอนแก่นก็ถือว่าเป็นวันหยุดแล้วกันเนาะเป็นวันหยุดหยุดพักผ่อนแต่ว่าพี่น้องน่ารักน่ารักสำหรับช่วงเช้านะครับไปเบิ่งความน่ารักของน้องพลอยน้องเพชรกับป้าป๋าบอยในรอบเช้า
นะ
วิตามินมาให้เพชรวิตามินมาให้เพชรอ่ากินอ่าม
อ้าวอาปาก
น่ารักจังเลย
เลย
อันนี้ให้พี่พลอยพี่พลอยกินก่อน
อ่ะให้ตัวเองให้ตัวเอง
เอาพี่พลอยให้ตัวเองกินไหมลูกเอา
โอ้โหดีใจแซงเดี๋ยวเลยสามเม็ดแล้ว
วิตามินซี
อันนี้ให้ใครอันนี้ให้อันนี้ให้พ่อก่อนอันนี้ให้พ่อก่อน
นะมามาให้พ่อหน่อย
พ่อนะคะใส่ปากเลยนะคะ
แปรงฟันเหรอ
อืมขอบคุณครับ
แปรงฟันทำไง
อันนี้ให้นาอาร์ตนะ
แปรงฟันทำไง
ให้นาอาร์ตก่อน
แปรงฟันก่อน
อันนี้ให้นาอาร์ตอ่ะ
แปรงฟันให้ป๊าป๊าเลย แปรงฟันให้ป๊าป๊าเลย
ใส่สุดหัวใจสมใช่ปะ หัวใจสมถึงใจอีพ่อแท้
ตายตาย เอาไปเฮ็ดตายพ่อมึงดู
หืม
เฮ็ดตาอะไรนั่น
ใช่
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดตา
เออ
แต่ละมือแต่ละเว้น
แต่ละหมื่นแต่ละดี เมื่อไหร่ไหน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  ไหนไหนไหนทำให้พ่อดูหน่อย
สม
ทำใหม่ทำใหม่ทำตาให้ ทำตาให้พ่อดูหน่อย
มีแบบมองแรงความเลย
อืม
เมื่อคืนไปกิน
แปลมากินไปลูก แปลกับแปลกับพี่พลอยมากินไป
ให้ให้ให้นะอาร์ต
แปรงฟันหนูแปะหนูแปรงฟันไปหรือยังคะ เอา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 
โอ้ก็เหลี่ยมแต่เม็ดนี่
กินก่อน
นี่ก็เหลี่ยมแต่
เออ
แค่บ่
แสบบ่ลูก
แค่บ่
แสบบ่ครับ แสบบ่ แสบบ่ เอา เอา
เอาแต่มันก็หนาคือกันทุกมือนี่
อืม
คือว่า
คืออะ
เออ
กำลังคือกัน
ข้าเจ้าแบบ ข้าเจ้าผมงงเลยร้านผู้จอมมันแหละ
คือกัน
จากจากบ่ายไรเพราะอะไรบ่าย แบ่งนะไปแบ่งให้ อันนี้อันนี้พ่อ
อีกกี่เดือนเนี่ยอีกกี่เดือนก็จะครบสองขวบแล้ว
อ่า อันนี้ อันนี้ น้อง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 เพชรนะเอาไปแบ่งคนละเม็ดนะลูกนะ แบ่งจ้ะ
เอ้า
แบ่งกันกินนะ
เอ้า
เอาให้ป๊าป๊าด้วย
ต้องรู้จักแบ่งปันนี่ไงหนูต้องแบ่งให้คนละเม็ดนะลูกนะไป เอานี้ใส่มือเหมือนยาย
สวยไหม สวยไหม
ใส่ใส่เหมือนยาย
น้องเพชรสวยไหมคะ
อย่างเงี้ย
เอา
ใส่อย่างนี้อ่า
สาวดอกคูณเสียงแค
ก็กำไปหนูก็กำไป
น
ทำตาหวานก่อน
กำ
สายตาหวานยังไง
ทำตาหวาน
เอาไปใส่ให้พ่อก่อน
ตาหวาน ตาสุ ตาหวานยังไงลูก ตาสมยังไงตาสมเฮ็ดตาสมดู อืมสมตาหวาน อืมอืมโอ้ ผดวิตามินแล้วล่ะเนี่ย พอแล้วพอแล้วลูกพ่อสม พอแล้วโอ้ยงอ
ไหวว้ายปากแดงไหม
โนโนไม่เอา โนไม่เอาไม่เอา
เอ้ย
สม
หนูไม่ต้องขับรถขับรถทำไม
อืมอัด
เอา
อัด ไหนไหน
โอ้ย อุ้ย
จุ๊บพ่อหรือยัง
โอ้
จุ๊บยัง
โอ้ยรถไป ปิดรถกัน ปิดรถกัน
สายตาสมดูตาสม อืม อืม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  เด้งดึงดูลูก น้องสิพาอายเลาะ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 
หมูเด้งหมูเด้งไหม หมูเด้ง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 อ้าปากไหม
อ่ะหมูเด้งหมูเด้งยังไงลูก หมูเด้งยังไงคะ น้องเพชรมาทำหมูเด้งให้พ่อดูหน่อย
ไปทำหมูเด้ง
มามาทำหมูเด้งทำหมูเด้ง
เฮ้ย หมูเด้ง
หมูเด้งหมูเด้ง
เด้งหมูเด้งหมูเด้ง
เด้ง
หมูเด้ง
เด้งเด้งเด้ง เอาเลาะเลาะท่าน น้องสิพาอายเลาะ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 
อุ้ย อุ้ย
เอาเพลงใดกันแท้สิ แต่งตัวมาดแมน
เออ
ปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนปานดาราโกสิบ
เฮ้ย โอ
ก็โหด้มาจุ
ย ขับรถที่ช่วงนี้ นั่นในหอด
อืม
อืม
นี่นี่นี่จะอยู่ถ้าถ้าเป็นถ้าสองคนเขาจะ
อืม อืม
แย่งกัน
อืมอืม
แต่ให้กันเด้ให้กันคนใดคนหนึ่ง
อืม เอาเอา
ท่าเดียวกัน
เขาจะให้คนใดคนหนึ่งอยู่
กอดกันลูกกอดกัน
รักกันรักกัน
รักกัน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  มันคือหมูเด้งเถอะเนาะ
<laughs> เก็บกล้อง
อืมอืม ยังเอ็ด มันสกปรก
เอาได้ทานแล้วเด้งมันนี่เด้ง
เอาหมูเด้งหมูเด้ง
หมูเด้ง
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง เอาเอาเฮ็ดหมูเด้ง
น่ารักน่ารักบ่พี่น้องเบิ่งเพิ่นได้กินวิตามินวิตามินถึงป้อนกันแล้วก็สุดท้ายก็ให้ป้าป้าบอยสำหรับวิตามินน้องน้องพลอยน้องเพชรนะครับเอาอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นี่แหละคือความน่ารักหยิบมาฝากแฟนคลับนะครับ